Say that again! Say that again! Don't run! Say You give me any research you might have on. And I'll give you some of these items I've scavenged. Say that Oh my god! These would be far more useful. do No? If you don't ask questions, I won't either. You get yours. Bapia, and, I I get get money. Money. <laughs> and if you already have anything that might be running low on juice, you can buy batteries from the table next to me. Yeah. Whenever you want to get going, the key card to the next Bapia. zone is by the radio. Free of charge. No strings attached. ไม่โกรธครั้งแรกครับท oh ุกคนเซบาสเตียนหรอโอเคเขาไม่โกรธโอเคเยี่ยมอยากได้แฟดบอกเดียวะแปดมาฉีดหน้าพิเซบาสเตียนเฮ้สต็อกขึ้นวันที่10กับ โอเคผมก็พี่เจบาเตียนตุลอพู้สเซบาเตีเยนตัวเป็นๆมีแฟรไหมพี่เจบาเตียนมีแฟตไหมมีแฟต อันนี้อะไรวะปืนเหรออีกกันไมจซิงอู้หู้จริงโคตรจงว้าววิบงทีเปลี่ยนดูเป็นเสบีเตียนเสบีย์เตียนเอาเอม เออพี่ครับเออประตูไปทางไหนครับพี่เออพี่ประตูไปทางไหนอ่ะพี่ประตูไปทางไหนอ่ะพี่พี่ประตูไปทางไหนพี่พี่ประตูไปทางไหนเอ,อ้ยทุกคนคลิปนี้จบละโอ้ oh my god เ4นาเทีย